เดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนมาเช็คยอดขายนะครับใน Shopee Ad วิธีการปรับ Ad แล้วก็ การเลือกสินค้าเพื่อจะลองเอามา test เพื่อโปรโมทนะครับก็ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ใครที่ยังไม่กดติดตาม แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าของ Shopee นะครับของ Facebook ของ YouTube แล้วก็TikTok นะครับ399เนาะสนใจก็ทักลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เนาะอ่ะมาดูกันนะครับ อันเนี้ยตอนนี้ทุกคนเนี่ยใครที่ยังไม่สมัครตัว Shopee Affiliate ต้องสมัครก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเข้ามาเช็คข้อมูลได้ตามนี้ อันนี้เนี่ยก็เป็น คือจะบอกว่า มาจากที่ผม ส่วนหนึ่งอะมาจากการโปรโมทเลยนะครับ มาจากการโปรโมทนะครับ แต่ว่าอันนี้มันยังไม่อัปเดตนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตอีกวันหนึ่งเพราะว่ายอดขายเนี่ยผมขออนุญาตคลิกเข้าไปให้ดูยอดขาย ให้ดูหน้านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสินค้าที่ผมเอามาโปรโมทก็คือสินค้าตัวนี้ ที่จริงแล้วตอนนี้สินค้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ขายไปแล้ว 4 ชิ้น 4 ชิ้นจริงๆแล้วจะต้องได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณ 60 บาท 60 บาทนี่จากการโปรโมทแบบ เพิ่มยอดวิวนะครับ แบบเพิ่มคนเข้าชมวิดีโออะนะครับ ตอนนั้นโปรโมทไปประมาณ 20 หรือ 30 บาทนี่แหละ แล้วมีคนซื้อเนี่ย4 ชิ้นถือว่าคุ้มเลย แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังลองโปรโมทแบบเพิ่มยอดขาย เดี๋ยวจะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันมาจากการที่วิดีโอมันวิ่งเอง นะครับ มันมีข้อดียังไง นั่นแปลว่าถ้าวันนี้เรายิง ad แล้ว ad มันวิ่งนะครับ มีโอกาสที่คลิปอื่นจะขายได้ด้วย มันก็จะมีนะครับ อ่ะ ทีนี้ให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเข้ามาเช็ครายได้จากการที่มียอดขายเนี่ย ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยนะครับว่า อันเนี้ยมันมาจากโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียก็คือเราเอาไปโพสต์ใน Facebook ไหม เอาไปโพสต์ใน YouTube หรือเปล่า เอาไปโพสต์ใน IG ใน Twitter ในอะไรต่างๆ หรือเปล่า แต่อันเนี้ยที่ให้เห็นเพื่อนๆเห็นชัดเลยก็คือ อันเนี้ยมาจากตัว Shopee Video เลย เห็นไหมแปลว่าเนี่ยมันมาจาก Shopee Video เลย 100%ไม่รู้ว่ามาจาก ad หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตอีกนะครับ อันนี้มันไม่ได้อัปเดตล่าสุดนะ เพราะนี่วันที่ 28 เองเห็นไหมครับเพื่อนๆ วันที่ 28 เองนะที่มันแล้ววันนี้วันที่ 1ละ เนาะมันยังมีอัปเดตอีกเนาะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับอ่ะ ทีนี้ย้อนออกมานะครับ ย้อนออกมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่ตรง Shopee Video นะครับ Shopee Video นี่นะ ทีนี้เราจะมาเช็ค นะครับ เราจะมาเช็ค ad กัน นะครับ เช็ค ad กันก็คือนี่เข้ามาที่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมให้ดูเรื่องของยอดขายไปแล้วเนาะ อันนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับ จากการที่ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณอยากไม่อยากยิง ad แล้วคุณอยากขายได้เยอะนะครับ วันหนึ่งคุณลองทำให้ได้นะครับ30 คลิป ทำคลิปง่ายๆนะครับทำคลิปง่ายๆแล้วคุณโพสต์ลงไป ซึ่งก็ลองไปทำตามในห้องเรียนนะครับ ในห้องเรียนเนี่ยผมจะสอนทำคลิปแบบรูปภาพนะครับ เอาไว้ทำคลิปแบบการใช้ตัว template ของเขาเอาไว้นะครับ ก็คือเอารูปภาพเนี่ยมาทำเราก็สามารถที่จะโปรโมทแล้วก็สามารถขายของได้เลยนะครับนะก็ลองดูแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือนี่เลยครับจำนวนคนเข้าดูเพิ่มขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนเนี่ยมีคนเขาดูแบบหลัก 3,000 4,000 เนี้ย มันน้อยแต่พอตอนนี้มีคนเข้าดูเยอะขึ้นทีนี้การยิง ad อย่างที่บอกครับมันต้องวัดผลนานหน่อยมันไม่ใช่แค่วัน2วันแล้วมันจะเห็นผลเลยมันไม่ใช่นะครับต้องใช้เวลา เนาะอันนี้ก็ผมก็ทดสอบมาประมาณ1อาทิตย์แล้วแต่ก็ยังหาจุดที่ จุดคุ้มไม่ได้นะครับแต่ว่า มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับแต่ยังไม่เยอะเพราะว่าสินค้าที่เราเอามาขายเนี่ยบางทีคอมมิชชั่นมันน้อยนะครับอ่ะทีนี้เราเข้าไปเช็ค ad ตรงนี้นะครับนี่นะเช็ค ad ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปอ่ะทีนี้พอเราคลิกเข้ามานะครับเราก็จะเจอข้อมูลนะครับว่าสถิติของ1สัปดาห์ที่ผ่านไปเนี่ยเรายิง ad ไปแล้วเนี่ยมีคนเข้าชมเท่าไหร่ก็ประมาณ 6,000 กว่านะครับ 6,000 กว่าคนเนี่ยทำไมยังมียอดซื้อน้อยแปลว่าสินค้ามันอาจจะยังไม่น่าสนใจหรือราคาหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้มันเหมือนกันมันก็ต้องไปนั่งปรับครับไปนั่งเช็คจนกว่าเราจะเจอสินค้านางฟ้าเหมือนใน TikTok เนาะนะครับอันนี้ก็ขายไปแล้ว4ชิ้นนะครับเราใช้งบประมาณไปประมาณ41บาทแล้วกันประมาณ41บาทนะครับ41บาทเนี่ยผมขายสินค้าไปแล้ว4ชิ้น4ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าตัวนี้นี่นะครับจะมี2ตัวที่ผมขายได้ก็คือสินค้าตัวนี้2ตัวนี้นะครับนี่เลย เห็นไหม2ตัวนี้นะครับมีคนเข้าชม 2,000 กว่าอันนี้ก็ 2.1 2,000 กว่าบาทแล้วก็ใช้งบประมาณไป14อันนี้14บาทเห็นไหมครับอันนี้3บาท เห็นปะแต่สินค้าตัวนี้เนี่ยไอตัวที่เป็นทิชชู่เนี่ยนะครับขายได้3ชิ้น ขายได้3ชิ้นนะครับ ขายได้3ชิ้น3ชิ้นเนี่ยนะครับได้คอมมิชชั่นประมาณ20บาท ชิ้นละ20ชิ้น1ชิ้น20บาทแปลว่าเมื่อกี้ผมใช้งบประมาณไปประมาณ14บาทใช่ปะ ผมจะได้กำไรประมาณ40บาท ได้กำไรประมาณ40บาทโอเคไหมนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัวผมเช็ดเท้าเนี่ยนะครับผมก็จะใช้ผมขายได้1ชิ้นใช่ไหมนี่ขายได้1ชิ้นตัวเนี้ยผมเช้าเนี่ยคอมมิชชั่นมันแค่คอมมิชชั่นมันแค่4บาทมั้งก็ยังถือว่าก็ยังกำไรอยู่นะครับถ้าถามว่ายังกำไรอยู่ไม่ใช่ยังกำไรอยู่ นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ผมยิง ad แล้ว ad มันกินเพิ่มก็คือตอนนี้ผมมาทำโฆษณาเพิ่มใน3ตัวนี้ ทำไมผมถึงเลิกทำโฆษณาเพิ่มใน3ตัวนี้เพื่อนๆเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ผม ยิงแล้วผมได้เงินแต่ว่า สองตัวนี้แตกต่างกันคือตัวนี้ผมมายิงใหม่วันนี้นะครับเพื่อลองดูว่าถ้าเรายิง ad แบบเพิ่มยอดขายเนี่ยแบบเพิ่มยอดขายนะ มันจะได้คอมมิชชั่นไหมตอนนี้มันกินเงินไปแล้ว 0.58 แต่ยังไม่ได้มียอดขายเลยนะ โอเคไหมเสร็จแล้วมาดูตรงนี้อันนี้นะครับเป็น วิดีโอเดียวกันแต่ผมใช้การ เข้าชม นี่ผู้เข้าชมต้อง 2,000 กว่า แล้วเมื่อกี้มีคอมมิชชั่นไปเท่าไหร่ครับมีคอมมิชชั่นไปแล้ว4ออเดอร์เอ้ย3ออเดอร์ ถูกปะอันนี้เราได้กำไรแล้วนะจาก การเข้าชมแต่ ที่ผมลองโปรโมทแบบยอดขายเนี่ยคือเราอยากรู้ว่าถ้าเราโปรโมทแบบยอดขายไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถมียอดขายได้ไหม นะครับต่อมา ที่ผมโปรโมทเพิ่มอีก2อันนะครับจะเป็น2อัน 2อันนี้หรือ3อันนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้มันจะมีคนเขาเข้ามาคอยคลิกดูครับเราจะเช็คได้ไงว่ามีคนคอยคลิกดูผมขออนุญาตกดย้อนลงไปตรงนี้นะมีสอนละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามาดูตรงนี้เพื่อนๆเข้ามาดูตรงกล่องข้อความขาเข้าอันนี้คืออยู่หน้าแรกเลยนะอยู่หน้าหลักนะครับจะอยู่หน้าหลักเลยออกมาหน้าหลักเลยเห็นไหมนี่หน้าหลักนี่นะครับนี่เห็นไหมแล้วเราคลิกตรงข้อความขาเข้าตรงข้อความขาเข้าเพื่อนๆจะตรงข้อความขาเข้าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีนี่ครับอัปเดตของ Shopee นะครับไลค์ก็ Shopee Video คุณคลิกเข้าไปเลยครับอัปเดตเพื่อนๆจะเห็นว่าเริ่มมีอัตราการคลิกอัตราการดูทำไมมันเป็นอย่างนี้นะผมกำลังงงมันอยู่ นี่อัตราการคลิกกับอัตราการดูเห็นปะ นี่เลย เนี่ยสินค้าเริ่มมีคนดูแล้วผมก็เลยเนี่ยอย่างที่ผมเลือกโปรโมทอันนี้เพิ่มไหมเพราะว่ามีคนดูสินค้าตัวนี้เพิ่มขึ้นนี่เห็นไหมมีคนดูสินค้าตัวนี้เพิ่มขึ้นสินค้าตัวนี้ที่ผมโปรโมทไปมีคนดูอยู่แล้วเห็นไหม แต่ว่ามันมีสินค้าตัวนี้เพิ่มเข้ามา เราก็ต้องมานั่งไล่ดูครับว่าหลังจากที่เราเลือกโปรโมทคลิปไปแล้ว มันมีสินค้าตัวไหนบ้างที่คนเริ่มเข้ามาดู เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่มีคนเริ่มเข้ามาดูเห็นไหมมันจะมีสินค้าที่เป็นทิชชู่ตัวเนี้ยที่ผมโปรโมทไปมันมีคนเข้ามาดู แปลว่ามันมีโอกาสที่เราจะขายได้อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมใช้นะในทฤษฎีของบ้านส้มนะครับโอเคไหมอ่ะย้อนออกไปนะครับย้อนไปนะกลับมาที่ใน ad เหมือนเดิมนะครับกลับเข้ามาที่ใน ad เหมือนเดิมอันนี้ก็คือเราก็เช็คได้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเลือกสังเกตนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าผมใช้งบประมาณไปแค่นี้เอง นี่นะใช้งบประมาณไปแค่นี้เองครับ200กว่าบาทแต่เพื่อนๆเห็นที่ผมตั้ง ad ไหมอ่ะดูอย่างอันนี้ก็ได้ครับเพิ่มยอดขายเนี่ยนี่เลยผมคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ ผมคลิกแบบเพิ่มยอดขายเนาะเพิ่มยอดขายเนี่ย ผมตั้ง ad นะครับ นี่นะเพื่อนๆดูนะผมตั้ง ad นี่1,000 กว่า1,000 กว่านะครับ แต่ทำไมมันกิน ad น้อยมากนะคิดค่า ad น้อยมากนะลองดูนะผมนึกบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นใครจะโปรโมทลองโปรโมทเนี่ย 0.58 อันนี้ผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากการที่ AI นำส่งไปแล้วมีคนดูนะแต่ยังไม่มีคนคลิกหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเราตั้งไปเนี่ย 1,000 เนี่ย มีคนเห็นเนี่ย40 กว่าคน 40 นะเข้าชมปกติเนี่ยเพราะแค่มีคนคลิกเนี่ยมันก็คิดตังค์แล้วใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนช่วงโปรโมทครับช่วงฟรี ช่วงฟรีนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบเข้ามาทำ นะลองเข้ามาเล่นดูนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยอันนี้เลยผมตั้งเลยนี่อันนี้นะนี่แล้วก็มันให้เราหยุดได้ด้วยนะพอเราทำไปแล้วเนี่ยอันนี้มันจะเป็นวันต่อวันเวลาเราตั้งเนี่ยมันเราสามารถเลือกตั้งอันนี้เราสามารถเข้ามาอัปเดตเงินในนี้ได้ด้วยวันที่ได้ด้วยนะนี่เลยนะครับคลิกเข้าไปเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกเลยครับ1วัน2วันแล้วเราก็กดถัดไปหรือว่าเราจะเลือกมากกว่านั้นก็ได้ อย่างเงี้ยแล้วเราก็กดตั้งยาวไปเลยก็ได้ครับ อาจจะ2วัน3วัน อันนี้เราลองเข้ามา test อีกทีหนึ่งว่า พอเราโปรโมทไปแล้วเนี่ยมันมีคนดูไหมอย่างเงี้ยมันมีคนดูแค่1คนเอง เห็นปะ แค่1คนเอง ก็เดี๋ยวถ้าเราลองโพสต์ไปถ้ามันไม่โอเค มันไม่มีคนเข้ามาดูเราก็ไม่ต้องมาสนใจ ทีนี้ ยอดเงินตรงนี้เห็นไหมครับ ยอดเงินเนี่ยมันตั้งได้นะครับอ่ะคลิกตรงนี้นะ เห็นไหมครับ เราสามารถปรับเพิ่มได้นะครับ เนี่ยเราปรับเพิ่มได้เลย สมมุติเราตั้งเป็น 5,000 กดถัดไปปุ๊บ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนให้เราเลย เห็นไหม มันจะเปลี่ยนให้เราเลยนะครับ เรียบร้อย เราสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้ามาปรับของแต่ละวันได้ หรือถ้ามันหมด ad มันหมดไปแล้ว เราอยากเข้ามาเปิดเนี่ย สมมติ ad ตัวนี้ถูกปิดไป แต่ไอ้สินค้าตัวนี้มันขายดีเราคลิกเข้าไปครับ ให้เรามันจะกดให้เรากดเริ่มได้ เห็นไหมกดเริ่มได้ แต่ว่าเราอย่าลืมไปตั้งค่าต่างๆก่อน เนี่ยนะครับ โอเคไหม ก็กดเริ่มได้เลย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้า ad มันไม่วิ่ง ผมก็จะไม่กดอันเดิม ผมก็จะไปหาสินค้าตัวใหม่ ทีนี้การเลือกสินค้าก็อย่างที่บอกครับ มี 2 จุดคือสินค้าที่มันเริ่มมียอดวิวในนี้ สินค้าที่มันมีเริ่มมียอดวิว เมื่อสินค้ามันเริ่มมียอดวิว ผมก็จะเริ่มเอาสินค้าเนี่ยมาลอง test ad ดู ยอดวิวมันไม่ค่อยเยอะนะครับไม่เป็นไหมยอดวิวมันไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันมีคนดู มันก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีคนซื้อก็ได้ เนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าเราอยากโปรโมทเราก็เลือกโปรโมทได้เลย โอเคไหม ลองมาปรับดูนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า ระบบของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง ก็มันใหม่ของทุกคนนะ ผมเชื่อว่าไปอย่างนั้น แล้วหลาย ๆ คนก็ยังไม่ได้ลองโปรโมท ก็ลองโปรโมทดูนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกัน แล้วก็ฝากคอร์สเรียนนะคะ399สำหรับคนที่อยากทำในหน้าของ บ้านส้มเป็นนะครับของ Shopee เป็นใครอยากที่จะเอาสินค้าของ Shopee ไปติดตะกร้าที่ของ Facebook นะครับหรือว่าติดตะกร้าที่ YouTube เนี่ยมีสอนครบหมดทุกอย่างเลย ก็ทักนะครับลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมียอดปังๆ